สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นวิธีการเชื่อมแขนนะคะ ก่อนที่เราจะมาเชื่อมแขนเรามาเช็คลักษณะของลายกันนิดนึงนะคะ ลักษณะของลายเนี่ยถ้าใครทำถูกประการแรกก็คือว่าดอกมันจะ สับหว่างกันนะคะ มันจะสับหว่างกันทุกดอกเลยนะ ถ้าใครทำถูกนะคะ แล้วลักษณะการเพิ่มของลายนะคะ เราขึ้นคอเจ็ดนะคะ ข้างๆสาม ลักษณะการเพิ่มของลายเนี่ยแถวแรกจะเจ็ดนะคะ แถวแรกของดอกจะเจ็ด แถวที่สองจะเพิ่มหนึ่งก็เป็นแปดนะคะ แถวที่สามจะเพิ่มหนึ่งก็เป็นเก้าดอก สิบดอก สิบเอ็ดดอก สิบสองดอกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้รอบอกเป็นที่ต้องการนะคะ รอบอกเป็นที่ต้องการ แล้วก็จะได้รอบวงแขนเป็นที่ต้องการ หลังจากเราได้เราถักได้รอบอกกับรอบวงแขนเป็นที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาเชื่อมแขนเข้าด้วยกันนะคะ เราจะมาเชื่อมไอ้สองตัวนี้เข้าด้วยกัน อ่ะ เราจะมาเชื่อมโดยแถวดอกนะคะ เราจะใช้วิธีการเชื่อมที่แถวดอก เรามาเชื่อมกันเลย อันนี้เราก็ถักแถวดอกให้มันจบก่อนนะ จบตามลักษณะของลายไปก่อน แล้วเราจึงจะมาเชื่อมนะคะ เราจะมาเชื่อมง่ายๆเลย วิธีเชื่อมวิธีนี้ครูไม่ได้เพิ่มใต้วงแขนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอวบๆถ้าใครอวบๆแล้ว รอบอกได้เป็นที่ต้องการแล้วนะคะ รอบวงแขนยังไม่ได้เป็นที่ต้องการ เราก็จะต้องเพิ่มดอกใต้วงแขนนะคะ แต่วิธีที่ครูสอนนี้ไม่ได้เพิ่มเนาะ เพราะถ้าเพิ่มแล้วเดี๋ยวมันจะยาว เอาวิธีแรกก่อนก็คือว่าเชื่อมใต้วงแขนธรรมดา นะคะ เราถักตรงแถวที่เป็นแถวดอกให้เรียบร้อย มาจบอยู่ที่จุดจบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็หยิบไอ้ตัวนี้ ตรงจุดจบเนี่ยกับไอ้ตัวที่อีกอันหนึ่งเนี่ยที่เราทำแยกแขนไว้นะคะ เมื่อเราเชื่อมแล้วอ่ะนะคะดูนะ ถ้าเราเชื่อมแล้วมันก็ได้ลักษณะของรอบวงแขนอย่างนี้เห็นไหม นะคะ เราก็ จับไอ้ตัวนี้ไว้เหมือนเดิมพลิกตัวนี้มา เราจะเชื่อมไอ้ทางตรงที่มันถูก เห็นไหมเราเราพลิกตัวนี้มา แทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไป เราเชื่อมง่ายๆอย่างนี้เลย อ่ะเราก็จะได้ละ เห็นไหม นะคะอันนี้เป็นรอบวงแขนของเรา เราเชื่อมมาง่ายๆอย่างนี้เลยหลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วโซ่ห้าหนึ่งสองสาม สามสี่ ห้า มาดอกที่หนึ่งเลย ดอกที่หนึ่ง ดึงผ่านใช่ไหม โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ดอกที่สอง พับดอกลง ดอกที่สองทำอะไร x หนึ่งสองสามสี่ห้า ดอกที่สามทำเหมือน ดอกที่หนึ่งคือดึงผ่านเลย หลังจากนั้นก็โซ่ห้า ลงช่องถัดมา โซ่ห้า ดอกที่หนึ่ง ดึงผ่าน โซ่ห้า อืมมันไม่ยอมไป มันคงง่วงนอน เอาแถวนี้ให้จบก่อนเนาะ เราก็ทำตามลักษณะของลายไปนะคะ ของลายที่เป็นแถวโซ่ เราทำตามลักษณะของลายที่เป็นแถวโซ่มา ถักมานะคะเราจะเจอกันอีกทีตรงที่ เราจะเชื่อมแขนด้านที่สอง เราจะเจอกันตรงนั้นนะคะ เรามาดูนะคะหลังจากที่เราถักวนมาแล้วเราก็จะมาเจอไอ้ที่รวบแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็ถักโซ่ห้า อ่าถักตามลักษณะของลาย มาถึงตรงนี้ นะคะพอมาถึงตรงนี้ ปกติมันจะเป็นพอหนึ่งคอใช่ไหมเราไม่ทำ เราแทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไป นะคะเราจะทำให้มันมาอยู่ตรงนี้เราจะทำให้มันมาอยู่ตรงหัวตรงนี้ฉะนั้นว่าเราต้องล่นโซ่หนึ่งครั้งเมื่อได้ตรงมาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็หยิบไอ้ตัวที่จะเชื่อมมานะคะทำเหมือนเดิม เอาด้านที่มันถูกเนี่ย นะคะ วางไว้งี้แล้วก็แทงลงไป ผ่านขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไป ลักษณะของงานมันก็จะเชื่อมกันแล้วเห็นไหม นี่มันก็จะได้รอบวงแขนละวิธีนี้วิธีง่ายๆเลยอย่าคิดมากซับซ้อน นะคะ อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วง่ายเกินไปไม่งงไหมอ่ะพอได้แบบนี้แล้วทีนี้มันขึ้นอยู่ที่โซ่อ่ะถ้าเราทำผิดนะดอกมะลิดอก มะลิลอยเราเนี่ยจะ เลื่อนไม่เป็นท่าเลย นะคะหลังจากนั้นโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า มานี่เลย มาลงดอกที่หนึ่งเนี่ย โซ่ห้า X ดอกที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า ดอกที่สามทำเหมือนดอกที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลองช่องโซ่ นะคะ เราก็จะถักวนไปแบบนี้นะ อ่ะ มาดูนิดนึง ตรงเชื่อมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มองเห็นไหม นะคะ เชื่อมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สองกันทั้ง เหมือนกันทั้งสองข้าง นะคะ ถักวนมานะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราจะเจอกันตรงนั้น หลังจากที่เราถักวนมานะคะ เราก็จะจบแถวกันละ อ่ะ เราถักวนมาตามลักษณะของลายนะ โซ่ห้าเนี่ยนะคะ เราก็จะจบแถว ทำไมถึงรู้ว่าจะจบแถว เพราะครูทำสัญลักษณ์ไว้ คุณก็ต้องทำสัญลักษณ์ไว้นะ เพราะถักถักไปเนี่ย มันด้วยความเป็นลักษณะของโซ่มันจะกลืนได้ มันจะทำให้เรางงเนาะ นะคะ เราก็จะจบแถวด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบแถวมานี่เลย อืม นะคะ จบแถวง่ายๆอย่างนี้แหละ ถ้าทำตามครูนะคะ ถ้าทำตามครู มันก็จะสว่าง ให้ระวังนิดนึง ให้ระวังเอโซ่ห้าแถวแรกเนี่ย มันเป็นฐานของ มันเป็นหัวใจของลายนี้เลยแหละนะคะ หลังจากที่เราจบแถวแบบนี้แล้ว เราจะต่อแถวต่อไป เราจะต่อแถวโซ่ห้าแถวต่อไปตามลักษณะของลาย เราก็โซ่ห้าไปเลย สาม สี่ ห้า นะคะ เราก็ถักแบบนี้ไปเลย โซ่ห้าอันแรกมันเป็นฐานอยู่แล้ว ฉะนั้นว่าโซ่ห้าอันที่สองเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเลย ลงตามช่องให้มันครบทุกช่องนะคะ แล้วเราจะมาเจอกัน เราจะจบแถวโซ่ห้าแถวที่สองในวิดีโอคลิปหน้า เราจะมาเจอกันนะคะ